มาครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่เซียนเอกจะพามาดูปลาที่มันไม่สวยในฟาร์มของพี่เซียนเอกกันบ้างดีกว่านะครับย้ำนะปลาตัวนี้เป็นปลาที่มีตำหนินะครับปลาเดี๋ยวไปดูกันว่ามันไม่สวยอย่างไรนะครับ อ่ะนี่เลยครับเพื่อนๆน้องๆนี่ก็คือปลากัดป่าแก้มแดงนะครับที่พี่เซียนเอกบอกว่ามันไม่สวยของพี่เซียนเอกนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่าตำหนิเห็นเด่นชัดเลยก็คือตะเกียบเห็นไหมครับนะกติตะเกียบเนี่ยมันไม่เท่ากันนะแล้วก็กระโดงหลังติดแดงนะครับเห็นไหมนะครับนะนี่แหละนะครับคือสิ่งที่พี่เซียนเอกบอกว่ามันไม่สวยนะ แต่ก็สามารถเลี้ยงเล่นได้นะครับเนื่องจากฟอร์มมันดีหางมันโพสวยชายน้ำทิ้งสวยนะครับนะปลาเอาไปเลี้ยงเล่นได้ครับนะเอาไปเลี้ยงเล่นได้เลี้ยงเล่นสวยๆนะครับ อ่านี่ก้านหางเห็นไหมครับก้านหางไม่ค่อยเท่ากันนะแต่หางใบโพสวยเห็นไหมครับนะตัวนี้เอาไปเลี้ยงเล่นอย่างเดียวเลยนะตะเกียบก็ไม่เท่ากันนะดูดีๆนะครับนะ เห็นไหมครับ ทรงดีนะทรงดีแต่โดยรวมพี่เซียนเอกก็ยังมองว่าไม่สวยนะ นี่ เห็นไหมครับ แต่ตัวเนี้ยฟอร์มมันดีนะฟอร์มมันดี อ่า หางโพสวยชายน้ำทิ้งดีนะปลาคึกดีบ่งบอกถึงสุขภาพของปลานะครับที่ดีนั่นเองนะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเลี้ยงเล่นเท่านั้นเลยนะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากนั่งเลี้ยงดูเล่นนะครับ